ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางเราพระเจ้าค่ะขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา
พระเจ้า เมตตา
ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นที่จะทำงานในชีวิตของเราและให้เราได้รู้จักพระองค์ได้มากยิ่งขึ้นพระองค์เจ้าค่ะให้เราสัมพันธ์สนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยในชีวิตของเราเป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเราเป็นผู้ที่จะให้กำลังในชีวิตของเราเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเองนั้นได้มีชีวิตไป
เข้าใจ วิญญาณ น้ำพระทัยของพระองค์
จนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกและไปจนถึงการ
พระเจ้า
อยู่ในสวรรคสถานกับพระเจ้าและวันนี้เรารู้ว่าเราได้ยืนอยู่บนสวรรค์แต่ในโลกนี้พระองค์เจ้าข้าเราได้ยืนอยู่ในสวรรค์และในโลกและวันหนึ่งเราจะได้อยู่ในสวรรคสถานนิรันดร์พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราทุกคนที่มาคริสตจักรของพระเจ้าวันนี้ที่ได้ยินและได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าที่จะรู้จักและมีความสัมพันธ์สนิทแน่นแฟ้นกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาในหัวใจจิตวิญญาณของพี่น้องทุกคนพระเจ้าที่จะได้เรียนรู้ว่าพระวิญญาณนั้นสำคัญอย่างไรพระวิญญาณปรารถนาที่จะให้เรานั้นที่จะได้รับกำลังขึ้นที่จะทำให้เราเองนั้นก้าวไปถึงแผ่นดินสวรรค์พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นบุคคลพระองค์ทรงอยู่กับเราพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ในชีวิตของเราทั้งหลายเป็นผู้อธิษฐานเผื่อเราเมื่อเราอ่อนกำลังเป็นผู้นำเราทั้งหลายเมื่อเราทั้งหลายนั้นโดดเดี่ยวแต่เราจะอยู่กับพระเจ้าผู้ที่จะปลอบประโลมจิตใจเรายามเราทุกข์ใจหรือว้าวุ่นวันนี้ให้เราเองนั้นได้รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตท่ามกลางเราอยู่กับเราอยู่เหนือเราอยู่ในเราพระเจ้าขอพระองค์ทรงให้เรานั้นได้รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นทรงใช้เราได้ผลฝ่ายพระวิญญาณนั้นเราสามารถที่จะพัฒนาเพิ่มเติมได้เพื่อเราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและให้เราทั้งหลายได้สำแดงผลแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าออกไปทั้งความรักความสงบความปราบปลื้มใจความสุภาพอ่อนน้อมการสัตย์ซื่อการรู้จักบังคับตนความเมตตานั้นจะออกไปจากชีวิตของเราพระเจ้าจะสำแดงออกให้เราได้อธิษฐานกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันและร้องบทเพลงนี้ด้วยกันครับ
พระเจ้าทรง เลี้ยงดู
พระเจ้าทรงเลี้ยงดู
เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไป ริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้า ก้าวไป เราไม่เคยขัดสน อะไร นำเราไป ในทางชอบธรรม เพื่อพระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
เอเมน ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันได้ไหมครับสำหรับพระราชของพระเจ้าที่พระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่อยู่ในเราที่พระองค์คอยช่วยเหลือคอยช่วยกู้ คอยช่วยยกเราอุ้มเราปลอบประโลมเรา พระองค์ทรงเป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือน ญาติสนิทของเรา ไม่ว่าเวลาทุกข์เวลาสุขพระองค์ก็ทรงอยู่เคียงข้างเรา แม้เราล้มลง ก็มีแต่เพียงพระองค์เท่านั้น ที่คอยช่วยเรา เรามีโอกาสได้อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานพระญาณบริสุทธิ์ให้อยู่ในเราเป็นพระผู้ช่วยในยามทุกข์ยามยากยามลำบากพระองค์เจ้าค่ะในยามที่เราต้องตัดสินใจยามที่เราต้องกังวลแต่เราก็ขอบคุณที่พระองค์ทรงช่วยให้เรานั้นผ่านพ้นฝ่าฟันทุกอุปสรรค ให้เราได้ก้าวเดินได้อย่างราบรื่นเราขอบคุณสำหรับกำลังใจที่พระองค์ทรงคอย ปลอบประโลมเราในทุกๆเรื่องพระองค์เจ้าค่ะฮาเลลูยาไม่ว่าจะเป็นยามตื่นยามหลับยามนอนฮาเลลูยายามมีความสุขยามเราทุกข์ในทุกๆที่พระองค์ก็ทรงอยู่เคียงข้างเราไม่เคยห่างหายเราขอบพระคุณพระองค์เราสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมนพี่น้องปรบมือถวายเกียรติให้พระเจ้าด้วยกัน เราขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระวจนะของพระเจ้าเอเมนไหมครับ ฮาเลลูยา พี่น้องทำให้ข้าพเจ้าได้ระลึกถึง พ่อแม่ปู่ย่าตายายสมัยก่อน นะครับ อยู่ตามบ้านนอกเราเวลาคลอดลูกมีลูกมีหลานออกมา เราก็เรียนรู้จากคุณพ่อคุณแม่เหมือนอย่างตัวเล็กๆเหมือนเสลา ถามนี่อะไรนั่นอะไรนี่อะไรผู้ที่เป็นพ่อแม่ก็คอยเลี้ยงดูแล้วคอยบอกแล้วก็ชี้นำสิ่งที่ตัวเองมีประสบการณ์ผ่านมาให้ลูกได้เรียนรู้ผ่านชีวิตของพ่อแม่เอเมนไหมครับ แต่สมัยนี้ เราเลี้ยงลูกมา พอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็อยู่กับโทรศัพท์ความรู้ที่อยู่ในอากาศ บางทีเราบอกเฮ้ยลูกอันนี้ไม่ดีนะอย่าไปยุ่งสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่บางทีเขาได้เรียนรู้ก่อนเราเขาได้รู้โลกกว้าง โลกที่มันอยู่ในโลกของอินเทอร์เน็ตเราขอบคุณพระเจ้า ขนาดอินเทอร์เน็ตยังขนาดนั้นพี่น้องที่รักพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ อยู่กับเราในทุกๆที่เอเมนไหมครับพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างทรงเป็นโมเดลในการที่เราจะเรียนรู้นะ เราไม่มีอินเทอร์เน็ตไม่มีเงินเติมเน็ตเราก็ไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลจากโลกอินเทอร์เน็ตออนไลน์ได้แต่พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราในทุกๆที่แม้ในที่ที่เราคับขันนั่งรถอยู่ในบ้านหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ยามเรามีปัญหา เพียงเราเอ่ยนามของพระองค์ พระองค์พร้อมที่จะช่วยกู้เรา เราสัมผัสได้เอเมน เรามีประสบการณ์แบบนั้นฮาเลลูยาเราจะสอนลูกในรุ่นต่อไปให้เขาพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เขาพึ่งพาพระเจ้าจะไม่พึ่งพาความรู้จากในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรที่เขาต้องโดนหลอกที่เขาต้องล้มแล้วล้มอีกแต่ให้เขาพึ่งพาพระเจ้าเอเมนไหมครับฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เราจะร้องเพลง พระเจ้าผู้อวยพรด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร ส
สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับขอพระเจ้าอวยพรพระเจ้าเมตตาฮาเลลูยาขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนกว่าเราจะพบกันใหม่อาทิตย์หน้า
อธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงด้วยกันครับ
เอเมน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารกลางวันนี้ที่เราจะมีโอกาสได้ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันขอพระเจ้าโปรดเมตตาฮาเลลูยา ที่จะอวยพรอาหารนั้นเป็นยารักษาโรคเยียวยาจิตใจเราทั้งจิตใจและจิตวิญญาณฮาเลลูยาที่เราจะมีความรักของพระเจ้าที่จำเริญขึ้นในชีวิตของเราที่หลั่งล้นออกมาสู่คนรอบข้างด้วยความรักของพระองค์ขอพระเจ้าโปรดเมตตาฮาเลลูยาสถิตอยู่ท่ามกลางเราทุกๆคนที่นี่เราสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนฮาเลลูยา
พี่น้องเราอธิษฐานเผื่อขอบคุณสำหรับผู้จัดสรรจัดเตรียมเนาะกันทะลักเอา ปลาเผามา จันเด่นคุณหนิงเอาลาบแล้วก็พี่น้องคนอื่นๆเอาอาหารอื่นๆมาอธิษฐานเผื่อเขาขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตจากการที่เขาทั้งหลายมีหัวใจในการแบ่งปันเพื่อพี่น้องจะได้รับประทานอาหารด้วยกันขอพระเจ้าทรงเติมเต็มในทุกสิ่งทั้งจิตวิญญาณและร่างกายจะได้สมบูรณ์ขึ้นในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน